คุณรักเนี่ยเป็นตำรวจแล้วอยู่ดีๆมาทำไมมาลงทุนอสังหา แล้วก็ผลตอบแทนในแค่1ปีน่ะมันก้าวกระโดดไปไวกว่าที่ผมทำบ้านขายอีก ลูกค้าที่มาซื้อบ้าน แล้วก็เจอเคสที่มันรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นเคสที่ยากจังเลย คู่สมรส เลิกกันโดยไม่ได้หย่าโดยไม่ได้จดทะเบียนหย่าอะไรเงี้ยครับไม่จะไปหย่าอย่างเงี้ยผมหาวิธีการผมเครียดมากกับเจอตอนที่เจอแต่กลับกลายว่าเป็นเรื่อง basic ที่ครูส้มบอกทำแบบนี้สิผมรู้สึกแบบโอ้เสียดายน่าจะเรียนมาก่อนหน้านี้ คุ้มค่ามากๆ คือครูส้มบอกละเอียดหมดแล้วมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อปุ้มนะครับ อยู่จังหวัดสมุทรสาครครับ ก็จริงๆ ปัจจุบันยังเป็นพนักงานประจำอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีการลงทุนในส่วนของอสังหา เพิ่มเติมในเรื่องของ การลงทุนทำบ้านขายนะครับ สร้างบ้านขายครับผม พอผมทำบ้านขาย ต้องบอกว่าการสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานาน มันใช้เงินลงทุนสูง แต่นั่นก็คือเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับ ก็พยายามคิดหาการลงทุนที่เป็นด้านอสังหาเพิ่มเติม แล้วก็ flipping เนี่ยจริงๆผมสนใจมาปีกว่า 2 ปีแล้วแต่หาข้อมูลไม่ได้เลยว่าใครจะสอนนะสอนยังไงหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็หาไม่ได้ จนมาทราบว่าครูส้มเปิดคลาส flipping อีกเหตุผลหนึ่งต้องบอกว่าต้องขอบคุณคุณรักคุณรักจริงๆครับเป็นคนจังหวัดเดียวกันเป็นคนรุ่นเดียวกัน ผมก็ติดตามคุณรักก็พอไปเจอเนี่ย ก็แปลกใจเพราะว่ารู้ว่าคุณรักเนี่ยเป็นตำรวจแล้วอยู่ดีๆมาทำไมมาลงทุนอสังหา แล้วก็ผลตอบแทนในแค่1ปีน่ะมันก้าวกระโดดไปไวกว่าที่ผมทำบ้านขายอีกครับผมก็เลยตัดสินใจมาเรียนครูส้มครับหลายครั้งเนี่ยที่เข้าไปติดตามเนี่ยก็จะมีคำถามที่ตัวเองคิดว่ารู้อยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่ามีคำถามที่ลูกศิษย์ถามมาแล้วครูส้มตอบได้ทันทีตอบได้ทันทีตลอดในไลฟ์หรือใน Facebook ที่ย้อนไปดูนะครับก็เลยมั่นใจนะครับที่จะเรียนแล้วก็พอมาลงเรียนจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าจากที่ตัวเองบอกว่ารู้แล้วเนี่ย เริ่มมามองย้อนเรารู้อะไรบ้าง มันกลับด้านกันทันทีเลย คุ้มค่ามากๆ เริ่มรู้สึกว่าที่ลงไปที่เราคิดว่ามันแพงอ่ะมันไม่แพงสำหรับค่าคอร์สเลย แค่คนที่รวยระดับร้อยล้านมาสอนเราให้เวลาเราไม่ได้สอนแค่ชั่วโมง2ชั่วโมง ให้เวลาเต็มที่ให้พลังงานให้ใน energy ในการสอนตลอดเวลาพลังงานเต็มเปี่ยมไม่เคยที่จะแบบเอาเปรียบลูกศิษย์เลย หลายเนื้อหามากครูส้มก็จะมี trick อย่างเช่นเรื่องของการหาทรัพย์ครูส้มก็จะบอก trick ต่างๆ วิธีการหาอย่างเช่นบางอย่างที่ผมติดเนี่ยผมไปเจอบ้านที่ไม่มีเจ้าของอยู่เฮ้ยจะหายังไงจะหาเจ้าของยังไงครูส้มก็บอกวิธีการบอกแนวทาง ผมก็รู้สึกแค่ตรงนี้ผมรู้สึกว้าวมาก แล้วก็สอนวิธีการขายสอนวิธีการซื้อทรัพย์เข้ามาต่างๆ คือครูส้มบอกละเอียดหมดแล้วมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ขายทรัพย์ แต่ว่าจริงๆก่อนหน้าที่เรียนที่ผมทำบ้านขายเนี่ยผมมีขายลูกค้าที่มาซื้อบ้าน แล้วก็เจอเคสที่มันรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นเคสที่ยากจังเลย แต่ในระหว่างทางที่เรียนอะเคสแบบเนี้ยอย่างเช่นที่ คู่สมรส เลิกกันโดยไม่ได้หย่าโดยไม่ได้จดทะเบียนหย่าอะไรเงี้ยครับไม่จะไปหย่าอย่างเงี้ยผมหาวิธีการผมเครียดมากกับเจอตอนที่เจอแต่กลับกลายว่าเป็นเรื่อง basic ที่ครูส้มบอกทำแบบนี้สิผมรู้สึกแบบโอ้เสียดายน่าจะเรียนมาก่อนหน้านี้ แค่เรื่อง trick เดียวเนี่ยที่ผมมาเนี่ยประมาณ2-3 trick ที่ผมไม่รู้มาก่อนดังที่ตัวเองทำบ้านขายเคยเป็นนายหน้า แต่กลับกลายว่าความรู้นี่น้อยมาก ถ้าคุณอยากจะเดินสายอสังหา อยากมีรายได้ อยากมีกำไร อยากมีอาวุธครบมือ ผมแนะนำครับ ให้มาเรียนเพราะว่าครูส้มปูตั้งแต่พื้นฐานเรื่องของ mindset เรื่องของวิธีการซื้อการขาย การลงทุนการหาทรัพย์ทำเลเกรด A ผมว่ามันจริงมันครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เข้ามาเรียนเหมือนคุณขาดอาวุธลับที่สำคัญนะสำหรับการทำลงทุนอสังหา คุณจะไม่สมบูรณ์ เมื่อใดก็ตามที่คุณเจอปัญหาใหญ่ๆ คุณเจอศัตรูที่เก่งๆอ่ะคุณจะแพ้คุณจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณมาเรียนครูส้มเนี่ยคุณจะมีอาวุธครบมือเพราะว่ามีครูส้มคอยแนะนำคอยติดตามแล้วก็มีเพื่อนๆในกลุ่มที่คอยแชร์ความรู้อะไรที่เราแบบเราไม่รู้มาก่อน เยอะมากครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่เปิดคอร์สแล้วก็คอยแชร์ประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็ คอยดูข้อความคอยดูคอยตอบปัญหาลูกศิษย์ทุกปัญหาเลย ผมไม่เห็นว่าจะมีปัญหาไหนที่ครูส้มตอบไม่ได้เลย ต้องบอกขอบคุณมาก ต้องบอกทุกคนหรือแม้กระทั่งผมเองไม่ผิดไม่คิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจเรียนคอร์สFLMC ครับ